สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyLifeInEurope นะคะ วันนี้เราจะไปหาเห็ดนะคะ แบบว่าไปไปเร็ว ไปเร็วมาเร็วนะคะ หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง เสร็จเราก็จะมาทำเมนูเห็ดกันนะคะ เราเรามาดูนะคะว่าเมนูเห็ดแบบสไตล์ยุโรปฮังการีกับสไตล์ไทยเป็นยังไงนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นทางเดินทางไปเข้าป่านะคะ ก็จะประจะเดินทางประมาณ ห้าถึงห้านาทีนะคะ ก็ถึงแล้ว เพราะว่าใกล้หมู่บ้านนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง เอ่อ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะเห็นใบไม้มีสีสันนะคะ แล้วก็อากาศค่อนข้างจะหนาวมากเลยนะคะ อันนี้เราจะรวมคลิปกันนะคะว่านี่ อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะ หมอก หมอกจะเยอะมากนะคะ และอากาศจะค่อนข้างหนาวมากเลยนะคะ นี่เราก็มากับผู้เชี่ยวชาญนะคะ คนที่รู้เรื่องเห็ดอย่างดีนะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเห็ดที่เราหาเนี่ยกินได้ไม่ได้เขารู้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาคือคนจริงนะคะ เขาอยู่กับป่ามาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ เราโชคดีมากนะคะ นี่ก็เป็นเห็ดที่มันแก่มากแล้วนะคะ แต่ว่าเราถ่ายไว้นะคะ เฉยๆนะคะ เพราะว่าเจอระหว่างทาง ก็อู้มันใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคน ใหญ่มากๆ นี่ นี่ก็จะถ่ายเก็บไว้นะคะ ก็ ถ่ายสดเลยนะคะ อันนี้ใหญ่เท่ากับหน้าเลยนะ <laughs> ดูสิคะทุกคน ใหญ่จริงๆ <laughs> นี่ก็เป็นเห็ดเขาเรียกว่าอูเออภาษาฮังการีนนะคะ เรียกว่าอูดลาบ ก็เป็นเห็ดที่เขาเอาไว้ทำไว้กินได้ อันนี้กินได้นะคะ เป็นเห็ดที่ไม่เบื่อนะ อันนี้หาเห็ดนาหลายหลายรอบแล้วนะคะ เลยถนัด แล้วก็รู้เรื่องเห็ดเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่กินได้นะคะ อร่อยนะคะ นี่เป็นเห็ดอูดลาบเหมือนกัน แต่ว่าชื่อชื่อนะคะ อูดลาบ ก็นี่เป็นเห็ดแบบว่ายัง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 หมายความว่าเห็ดยังไม่แก่นะคะ ก็จะประมาณนี้นี่ก็อูดลาบเหมือนกันนะคะ นี่เยอะมากเลยนะคะ แบบนี้ถ้าโชคดีหน่อยก็จะเจอเห็ดที่มันยังหนุ่มอยู่นะคะ นี่ก็เอาไปทำอาหารได้เลยนะคะ นี่นี่ก็จะถ่ายรวมคลิปเลยนะคะ ว่าเรามาเก็บเห็ดสไตล์ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวมันจะออกเห็ดแบบนี้เยอะนะคะก็เอาไปกินได้ นี่เก็บจนชินแล้วนะคะ ค่อนข้างจะเก็บบ่อยมากเลยนะคะ อยู่ไม่ได้นี่ก็ได้มาหนึ่งตะกร้า เดี๋ยวเราจะไปแบ่งให้แม่ย่าด้วยนะคะ จริงๆก็มาเก็บได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเราก็เก็บได้แล้วนะคะ ช่วงนี้ ได้เห็ดหลากหลายนะคะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานนี่ก็อร่อยนะคะ ทุกคน นี่เราจะมาดูนะคะ วิธีการทำเห็ดแบบสไตล์ยุโรปก็แค่เอาใส่แป้งนะคะ เอานี้เอาพริกใส่โรยๆก็ใส่แป้งใส่อะไรนิดหน่อยก็ทำได้แล้วนะคะ ไม่ยากเลยนะคะนี่ก็มีแป้งมีมีไข่ด้วยนะคะ เหมือนเราทอดผักนะคะเราก็คือเราใส่แป้งใส่ไข่แล้วก็เอามาใส่เอ่อใส่กระทะที่เตรียมน้ำมันนะคะ ขออภัยนะคะ บางทีก็พูดภาษาไทยไม่คล่อง เพราะว่าไม่ค่อยได้พูดภาษาไทยมากเลย ขอขออภัยทุกคนนะคะ นี่เราก็มาทอดทอดได้แล้วก็กินเลยนะคะ ที่จริงไม่ได้ถ่ายตอนกินนะคะ เพราะว่าอร่อยมากเลยทุกคน อือฮึผงเขาแบบว่าอร่อยมากเลยผงเนี้ยเนี้ยนะคะผงก็ทำอย่างเงี้ยนะคะ ใส่แป้งแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็ใส่แป้งอีกทีแล้วก็โรยโรยแป้งใส่อีกที อ่า ขออภัยนะคะทุกคน พอดีอยู่กับลูกด้วยนะคะ อยู่กับหมาด้วย อันนี้ก็ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำมันใส่อะไรไปแบบนี้นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ทำได้ที่บ้านแบบว่าเราก็ทำกินกันปกตินะคะ เราก็กินกันปกติอุ๊ย กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ นี่ก็ เป็นส่วนผสมคร่าวๆแบบว่า เป็นแป้งนะคะสำหรับการซุปการทอด ง่ายมากเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ รสนี้อร่อยมากเลยนะคะทุกคน อืม มาทอดกิน ต่อไปเนี่ย เด็กชายก็ชอบกินมากเลยนะคะ อืม อันนี้ลูกก็ชอบกินนะคะ ทอดเห็ด ของคุณย่า เพราะว่ามันไม่เผ็ดนะคะ กินได้ อันนี้กินมาเยอะแล้วนะคะ กินมาหลายรอบแล้ว อืม ต่อมา อันนี้เราเราจะมาดูกันทำแกงเห็ดแบบไทยอีสานนะคะทุกคน นี่เราก็เตรียมเห็ดมาทำ แกง แกงเห็ด แบบอีสานบ้านๆนะคะ อันดับแรกก็เตรียมเห็ดกันเลยนะคะ มีเห็ดหวาน เห็ดผึ้งหวานด้วย เห็ด เนี่ยค่ะ นี้เราจะมาทำแกงแบบง่ายๆนะคะ อันนี้แกง แกง แกงกินเองที่บ้านได้นะคะ แบบว่าเครื่องปรุงก็ apply ได้ apply เอานะคะ เพราะว่าที่นี่ ฮังการีบางทีผักอะไรพวกนี้มันก็ไม่ค่อยมีนะ เราก็มาล้างนะคะ ล้างเสร็จเราก็หั่นหั่นหั่นนะ แล้วก็เตรียม หั่น แล้วก็เราก็หั่นเป็นชิ้นได้นะคะ เตรียมหม้อนะคะ เตรียมหม้อ ต้มน้ำแล้วก็ใส่เครื่องปรุง รสดีขาดไม่ได้เลยนะคะ เกลือ
ใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วแต่ความชอบ
ใส่ไปตามที่เราต้องการเลยนะคะ แบบว่าเราก็เหมือนแกงทั่วไปนะคะ
นี้เราทำแบบง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าทำประจำอยู่แล้ว ตัดเห็ดนะคะใส่
แล้วก็ เอ่อใส่ เห็ดที่เราหั่นนะคะ ใส่ลงไป ก็ใส่ผักตามที่เราต้องการนะคะ ที่นี่ก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีผักอะไรมาก นี่ก็ใส่หอม ใส่ผักหอม ไม่ใส่ปลาร้าลงไปด้วยนะคะ ปลาร้าขาดไม่ได้เลยนะคะ อันนี้คือเอ่อเป็นข้าวๆนะคะ เป็นการปรุง แบบข้าวๆแล้วก็สามารถที่จะ เอ่อใส่ตามที่เราต้องการอย่างเช่นพริกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ เท่าที่เราอยากกินเผ็ด ใส่พริกลงไป เราอยากกินรสไหนเราก็ใส่แล้วก็เลือกเองนะคะ อันนี้ก็ใส่ข้าวข้าวข้าวหุงนี้แหละค่ะ เพราะว่าจะได้เหนียวเหนียวด้วยนะคะ แกงจะได้เหนียวเหนียวนิดนึง อันนี้แกงแบบว่าบ้านๆนะคะ ที่เคยแกง กินที่บ้านนะคะ แบบง่ายๆ ก็อันนี้กินหมดทุกรอบเลยนะคะ นี่ปกติก็จะทำกินแบบนี้นะคะ ประจำ อันนี้ไม่เคยถ่ายถ่ายคลิปไว้นะคะ เป็นครั้งแรกที่ถ่าย เผื่อมีคนเพราะว่ามีคนถามว่าเฮ้ยเราเอาเห็ดไปกินยังไงนะคะไปทำกินยังไง เนี่ยค่ะ มันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ แกงเห็ดแบบอีสานนะ น้ำมันก็จะแบบเหมือนแกงเห็ดทั่วไปนะคะ โอ้อร่อยบอกบอกได้เลยว่าอร่อยมากเลยนะคะ กินหมดทุกรอบเลยนะคะ ขอตัวไปกินแกงเห็ดกับข้าวก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตาม